ในปีพุทธศักราช 2113 พม่ายกกองทัพเข้าตีเมืองเวียงจันทน์ได้สำเร็จ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชจึงได้หลบหนีไปรับศึกที่น้ำเงิม พร้อมด้วยอัญเชิญพระแก้วมรกตและพระแก้วผลึกหมอกไปด้วย หลังจากนั้นพระองค์ก็ถูกชาวข่าโจมตีแตกพ่าย และได้เสด็จหนีเข้าป่าหายสาบสูญไปในปีพุทธศักราช 2114 พระแก้วมรกตถูกอัญเชิญกลับไปยังกรุงเวียงจันทร์ ส่วนพระแก้วผลึกหมอกนั้นก็หายสาบสูญไปพร้อมกับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช การเวลาล่วงเลยมา100 กว่าปี จนถึงปีพุทธศักราช 2267 มีข่าสองคนพี่น้อง ชื่อพรานทึงและพรานเทือง อยู่บ้านส้มปอยนายอน แขวงเมืองสะพาดนครจำปาสักไปเที่ยวล่าสัตว์บนเขาใหญ่ เกิดกระหายน้ำ เมื่อนั่งพักใต้ต้นไม้ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งน้ำในอ่างนั้น